สอง ได้เลยน่ารักมากครับระวังบันไดนะระวังบันไดนะครับ อะไรเฮอะไรกันฮะ อ๋อนึกว่าใครถูกหวยขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับสุดหล่อ อ่ะให้ย่าถ่ายรูปเลยลูกนี่สองคนเนี่ยมาใกล้ๆพี่ ขอบคุณครับ เต็มใจมาถ่ายไหมหรือว่าย่าบังคับหรือยังไง ฮะ ลงไปย่าอย่าหยิกหลานนะหยิกแอบหยิกขอบคุณครับ โอเคฮะมาขออยู่ด้วยคนจ้ะ ขอบคุณครับ ไม่อย่ามือสั่นอย่ามือสั่น คนงามพี่ตาเฝ้าจองน้องเจ้า ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องพ้องภัยเดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจพี่ดังโดนมีกรีดเชือนตากลมเจ้าคมเหมือนดังคมมีด สบตามันดังภาพติดฝังเตือนแก้มแดงมันดังน้องแพงน้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องยาว ได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี อ่ะครบไหมฮะ เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที แม่เดี๋ยวภาพมันสั่น พี่ คนดีน้องคงมีเสน่หา คนเคียงก็คงจะกลัวน้องเดี๋ยวภาพมันเบลอ เมื่อคนจรจะพลัดมา หนักเบาก็ช่วยน้องยาวคุ้มค่า การดาพี่นี้เข้ามาอยู่ด้วย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับค่อยๆลงนะฮะ แม่มา โอ้โอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยาได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี ขอบคุณครับขอบร้อยนะ เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม่วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงก็คงจะควงน้องกอด ที่จอดมันคนจรจะพลัดมา หนักเบาก็ช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้เข้ามาอยู่ด้วย ขอบคุณครับ มาแล้ว ขอบคุณนะครับคุณพี่ครับ โอ้โห กลับบ้านไปหลังยอกครับ ขอบคุณครับนะโอเคครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ มองกล้องจ๋าแม่จ๋าขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเคฮะ ขอบคุณครับ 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 นะ นะ อาจจะไม่ครบทุกคนนะครับ นะ ไม่ครบแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้ถ่ายรูปไม่ต้องเสียใจนะครับ ขอบคุณครับ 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 เรียบร้อยจ้ะแม่ เอาทีละคนทีละคนเถอะทีละคนแล้วกันนะฮะ นะ เอามามามา โอเคนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ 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 อ่ะ ขอดื่มน้ำสักนิดหนึ่งนะฮะ น้องโบ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อะไรนะ กินน้ำจนน่ารัก เนี่ย ความรักบังตา ขอบคุณป้าหม่อมครับ ขอบคุณครับ โอเคฮะ ขอบคุณนะครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ ผมขึ้นถ่ายรูปข้างบนไหมฮะ ถ่ายรูปข้างบน ขึ้นข้างบนไหมฮะ ถ่ายรูปข้างบนไหมฮะ โอเคครับ เนี่ยตรงกลางเลยฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณห่วงครับ ค่อยๆลงฮะ ขอบคุณครับนะฮะมาถึงเพลงช้ากันบ้างครับ วันนี้ก็ อ่ะโบ ร้องขนาดนี้ยังไม่เอาน้ำให้อีกเหรอ ขอบคุณครับ ชอบไหมฮะเมื่อกี้ ก็ต้องชอบนะ บอกไม่ชอบโกรธ ขอบคุณครับ ฮะ เอาครั้งละเพลงก็พอ นะคอต้องใช้หลายงาน ขอบคุณครับ โอเคครับขอบคุณครับ อ่ะครับ โอเคนะทีละคนนะ โอ้ยเครียดเครียดเครียด ขอบคุณครับ ขอบคุณครับค่อยๆลงครับแม่ ขอบคุณครับแม่ไม่จับมือหนูเหรอ ค่อยๆลงจะจับไหมช่วยลงเนี่ย ครับครับ เมื่อกี้จะจับก็สะบัดมือหนีเราวาสนา อ่ะหนูมา อ่ารู้จักพี่ป่ะ ไม่รู้จักโอเค อย่าบังคับลูกสิ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวหนูให้แม่ปริ้นรูปใหญ่แล้วแปะไว้นะแปะไว้ที่บ้านอ่ะ แล้วหนูกลับไปดูพี่สักเพลงเลยนะพี่จะชื่นใจมากเลย ใครชอบเขาชอบมากเขายังไม่รู้เลยหนูเป็นใครอ่ะ รู้จักไหมพี่เป็นใคร
ไม่ดู
โอเค เก่งมากลูกเด็กไม่โกหกแม่โกหก ตื่นเต้นแม่ ลูกใส่หัวกิ๊กกิ๊กกิ๊ก บอกเขาชอบมากค่ะ ขอบคุณนะครับไหนครับแหม นี่ สำเนาถูกต้องเลยปะแป้งที่อกขาวงี้ ขอบคุณครับ แป้งเย็นป่ะ อ่ะเดี๋ยวยายหล่น ยายก็ขึ้นมาซะสูงเลยนะ ขอบคุณครับค่อยๆลงนะครับค่อยๆลง โอ้โหตัวเล็ก ไม่ต้องขึ้นมาเดี๋ยวพี่ลงไปหา ถอยแล้วถอยแล้ว นั่งข้างๆพี่นี่ โอ้ยตัวเล็ก อย่าร้องอย่าร้องไม่เอาไม่เอาอย่าร้อง มองกล้องมองกล้องมองกล้องนี่นี่นี่ เอ โอเค ทำไมงงว่าไอ้นี่แต่งตัวประหลาดประหลาดใช่ไหม ขอบคุณครับ หอมแก้มทีนึง ฮะลุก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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมากันเยอะนะฮะ ลุกลุก อ่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับยายหันหน้าดีๆจ้ะ หันหน้า หันหน้าหันหน้าหันหน้า หันหน้าหันหน้าหาหาลูก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับค่อยๆลงนะครับโอเคครับเดินทางกันมาถึงเพลงสุดท้าย
ของเรานะคะอยู่กับพวกเราก่อนพวกเราอย่าเพิ่งขยับไปไหนนะคะ
อยู่ตรงนี้กันก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเชิญน้องน้องไรอันตรงกลางเลยครับผม
เดี๋ยวเราถ่ายภาพร่วมกัน นะคะแล้วก็ต้องขอกราบเรียนเชิญนะคะหม่อมหลวงยุพดีสิริวัลนะคะที่ปรึกษาโครงการ To Be Number One และเลขาธิการโครงการ To Be Number One ค่ะในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีด้านบนเวทีนะคะเพื่อที่จะได้ร่วมถ่ายภาพกับศิลปินของเราวันนี้นะคะกราบเรียนเชิญค่ะ เชิญค่ะขออนุญาตนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเชิญเดี๋ยวน้องน้องไรอันอยู่ตรงกลางเลยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเรายืนหันหลังนะคะ
หันหลังนะครับ อ่ะเดี๋ยวหันหน้ามาด้านนี้ครับหันหน้าด้านนี้ครับ
มอมคะ กล้องอยู่ด้านนี้เลยค่ะนะคะขออนุญาตนะคะ
หันหน้าหากล้องครับโอเค
เราด้วยไหมคะ
อ่ะมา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 นี้ได้
ทุกคนค่ะด้านหลังยิ้มหวา
อ่ะไว้ปรบมือได้นะครับเห็นทุกคนนะครับ
น ยิ้มหวานเลยค่ะ
พร้อมไหมจ๊ะหนึ่งสองสาม
เย
เอ๊
้
ทำไมเสียงมีแค่นั้นล่ะหนึ่งสองสาม
เอาใหม่
เย้
โอเค
โอเคคร
ขอบคุณคร
เรียบร้อยันะ
บ
ับ
คะกับขอบพระคุณนะคะหม่อมหลวงยุพดีสิริวัลด้วยนะคะกับขอบพระคุณท่านค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ก็ตอนนี้อยู่กับน้องไรอัน
ครับ
นะคะหนักหนักไหมคะหนักไหมคะ
เจอกัน
ได้อยู่ครับได้อยู่
ได้ได้อยู่นะคะไหนกำซะแน่นเลยนะคะเป็นยังไงบ้างช่วงนี้
<laughs> เออ
ก็
ทำอะไรอยู่บ้าง
เรื่อยๆครับก็ร้องเพลงนี่แหละครับแล้วก็
ค่ะ
ถ่ายรายการนะครับแล้วก็เดี๋ยวฝากทุกคนก็คือเรื่องของละคร
โอ
อ๋อมีละครแล้วเหรอ
้
ละครจะเอ่อมาเดือนเดือนเดือนไหนนะโบตุลาป่ะตุลาตุลาครับตุลา
เดือนเดือนนี้ สิงหากันยาตุลา
ตุลาปีนี้ครับปีนี้
ค่ะ
โอ
ครับผม้
จะได้ชม
ก็ ได้ชมแน่นอนครับ
ช่อง
ช่องไหนฮะ
ต้องเวิร์กพอยต์ยี่สิบสามครับ
แห
โอเค
เรื่องอะไรเดี๋ยวถาม
ก็
เอฟ ซี ก่อนเรื่องอะไร
ไม่รู้รู้ได้ยังไงเนี่ยคนแสดงไม่รู้เลย
โอ้โห
เอออันนี้อันนี้ก็คืออยู่ในกองถ่ายกับเขาด้วยนะคะน่าจะไปกับเขาด้วยดูท่าทาง
ครับ
รู้ตอนนี้คือรู้ดีกว่าศิลปินอีกนะฮะแฟนคลับเนี่ย
ครับ
อ๋อ
ฝากไว้ด้วยครับ
แล้วก็ ค่ะช่องทางติดตาม
เออ
ติดตามก็ Facebook ก็จะเป็นกาจบัณฑิตจำปาสินนะฮะ
ค่ะ
ภาษาไทยเลยครับ แล้วก็เพจก็ไรอันกาจบัณฑิตครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วน
ค่ะ
Instagram ก็จะเป็น R Y A N เจ็ดตัวฮะ underscore K J ครับผม
เจ็ด ตัว อันนี้รู้จริงเจ็ดตัว
เจ็ดตัว
โอ เค
TikTok TikTok ไปหรือยังเมื่อกี้
TikTok ไหม
TikTok ก็คือไรอันกาจบัณฑิตนี่แหละครับ ใช่ครับ
เนี่ยก็ติดตามได้ทุกช่องทาง
โอเค
ครับ
จ้ะ
นะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณน้องไรอันกาจบัณฑิตด้วยนะคะพวกเราค่ะขอเสียงปรบมือให้กับไรอันกาจบัณฑิตค่ะ
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณไรอันครับขอบคุณไรอันครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวให้ไรอันไปพักผ่อนก่อนอ่าโอเค
ค่ะนะคะขอบคุณมากเลยอะไรแม่แม่เดี๋ยวเดี๋ยวไปส่งน้องก่อนนะคะฮะ
ขอบคุณนะครับ ให้พี่เขาจับแทนแล้วกันนะ
นะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปจับด้านโน้นต่อแต่มันอืมคุณนี่นะ
อ่ะ ฮะ
ไม่ได้เลย
วันนี้ไม่อาบน้ำ
ไม่ได้เลยจริงๆขอบคุณนะครับน้องไรอันขอบคุณครับอ่ะคุณคุณแบบนี้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อะไร
คุณมากลับมาทางนี้
ไม่ได้โดนเนื้อเลยโดนแต่แบงค์ร้อย
จับไม่ถึงจับไม่ถึงมือไรอัน
โอ้ ช่วงนี้อย่าเพิ่งลุกไปไหนนะคะตอนนี้กิจกรรมนาทีทองกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะด้านหลังนะคะก็ช็อปสินค้าราคาพิเศษสุดนะคะช่วงนี้หนึ่งชั่วโมงสุดท้ายในช่วงของนาทีทองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านนะคะก่อนกลับบ้านก็แวะได้เลย
ครับผม
Challenger หนึ่งถึงสาม
ยาวเลยนะฮะ
ยาวเลย
หนึ่งชั่วโมงเต็มนะครับให้คุณผู้ชมช็อปสินค้าดีมีคุณภาพในราคาสุดพิเศษราคาที่เรียกว่าหาไม่ได้จากที่ไหนนอกจากที่นี่เท่านั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วนะคะก็เป็นการจัดกิจกรรมนะคะก็ต้องขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยด้วยคุณแม่ส่งคูปองใช่ไหมคะด้านข้างเวทีได้เลยค่ะ
ด้านข้างเวทีได้เลยครับ
อ่ะเดี๋ยวอีกเหลืออีกสิบรางวัลใช่ไหมคะ
จ้ะอีกสิบรางวัล
เดี๋ยวอีกครู่หนึ่งจะจับแจกเป็น gift voucher มูลค่า สองพัน บาทนะคะสามารถใช้ไปเลือกซื้อสินค้า OTOP